ครับผมสวัสดีครับครับเดี๋ยวนะครับก็จะตูลูจะกินน้ำนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลอง ให้เขาสัมผัสดูเนาะ นะครับว่า เขาจะจะชอบดูดในสายหรือว่าจะชอบในกาละมัง นี่นะครับจะลองดูนะครับ ว่าตูลูจะชอบในกาละมังหรือว่าจะชอบในสายนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตูลูจะกินน้ำ ใน ในกาละมังแต่ตอนนี้ตูลูจะชอบแบบไหน นะครับลองให้ตูลูเลือกดู อ่าลองลองดูนะครับว่า จะชอบกินแบบไหนมากกว่า นะครับให้เขาลองดูเนาะ อ่าตอนนี้ก็ดูดกาละมังนะครับเอ้ยเออดูดในกาละมังอยู่ ว่าตูลูยังชอบเหมือนเดิม ที่จะดื่มน้ำ ในกาละมัง นะครับอันนี้เป็นบททดสอบเนาะ ว่าเขาชอบแบบไหนมากกว่า <laughs> นะครับอันนี้เป็นบททดสอบตูลู ว่าตูลูชอบแบบไหน นะครับดูเอาแสดงว่าชอบกะละมังเพราะว่าชินมาตั้งแต่เล็กเนาะ เพราะว่าตูลูนี่ชอบ คือเขาชินมา เขาชินนะครับ ว่าเขาชอบในกะละมังมากกว่า เห็นไหมว่าเขาจะ อันนี้คือระบบทดสอบ แต่ขาที่ห้านี่โอ้โหสุดยอดนะครับอลองดูเขา แสดงว่าเขาชอบดูดดูดมากกว่า ดูดในกาละมังอันนี้คือบททดสอบ เพราะว่าเขาเคยเขาเคยชินมาแบบนี้นะครับ นี่เขาก็ไม่ลืมเนาะ เพราะว่าเขาเคยชินแต่จริงๆแล้วดื่มน้ำในสายนี่มันจะ สะดวกจะง่ายกว่า แต่ตูลูก็ยังเลือกที่จะดูดในกะละมังเนาะ เพราะว่าความเคยชินของเขานะครับความเคยชินของเขา ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ไงอ่า เดี๋ยวว่าเขาจะคือพอเราพอเขาดูดในกะละมังนี่มันจะช้าเนาะ พอมันจะช้านี้เขาจะมีการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะ หยิบสายเข้าปากไหม นะครับ อันนี้คือบททดสอบเนาะ อ่า คือบททดสอบ ว่าตูลูจะมีจะเอาสายเอาอะไรขึ้นปากไหมหรือยังไงประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าปากถ้าน้ำเข้าถ้าน้ำในสายเข้าปากเลยนี่มันก็จะคล้ายๆว่า มันจะจะง่ายกว่าอ่า แต่ความถนัดความเคยชินนะครับ คือเขาถนัดแบบนี้นะครับ เขาถนัดมาแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาถนัดเนาะ ถึงจะช้าหรือไว แต่เขาชอบแบบนี้นะครับนี่ไง เขาชอบแบบนี้เขาก็เลยต้อง ดูดแบบนี้ <laughs> นี่นะครับอันนี้แค่เพียงทดสอบดูเฉยๆ เดี๋ยวก็จะไปเอาออกเนาะเดี๋ยวก็จะไปเอาออกให้เขา ดูดในสาย ตลอด ตลอด อันนี้ก็คืออยากจะ ให้ให้ทันสมัยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับให้ทันสมัยขึ้นมา แต่เขาก็ยังยังเลือกนะครับยังเลือกที่จะจะดูดในกาละมังอยู่ เขาก็ยังเลือกที่จะดูดในกาละมังอยู่ อันนี้เอาเลย นี่ นี่เก็บเลย เก็บเลยเก็บเก็บเก็บเลย เก็บ เอาเข้าปากเลย เอาเข้าปากเอาเข้าปาก นี่นะครับ ก็จะทันสมัยขึ้นมาอีก เฮ้ย เอา เอา นี่นั่นมีขยับหาปากด้วยมีขยับหาปากด้วย นี่ นี่นะครับ ถ้าในปากก็จะทันสมัยหน่อย นะครับก็เลย เพียงแต่ทดสอบ อันนี้เขาจะกัดนะครับเนี่ยเห็นไหมปากเขาบึบบับบึบบับ เหมือนจะกัดสายอ่ะคือเขายังหนีบไม่ค่อยเป็นอ่ะ เวลาดึงออกสายก็จะแตกนะครับทุกครั้งเลย เราก็ต้องตัดออกทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆเพราะว่าจะแตกทุกครั้งแต่แรกๆไม่เป็นไรนะครับแรกๆไม่เป็นไร แต่ถ้าเขากัดอย่างเงี้ยก็คือฟันช้างเนาะก็รู้ๆอยู่นะครับฟันช้าง จับใส่เองเป็นแต่ว่าคือความถนัด ความถนัดของเขา ถนัดแบบ คือถนัดอีกแบบอย่างเนาะ อะไรนะไม่ไหลหรือเปล่าตุลู ไหลอยู่ ดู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  ดูทำดูทำ ต่อไปคงจะเอาสายยางขึ้นมาแน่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 โตลู โตลู เอาไปเหยียบทำไมเนี่ยจะดึงสายแล้วเนี่ยปล่อยแล้วขา ขา ขายกเถอะ เอ๊ะ แต่คราวนี้วันนี้ไม่ ไม่กัดแต่ว่าเหยียบไว้ น่าจะอยากอาบน้ำหรือเปล่าอาบให้แต่อาบแฉะมากไม่ได้ เดี๋ยวจะเปื้อนนะครับเดี๋ยวจะเปื้อน เพราะว่า ยิ่งช้างอยู่กับที่นะครับ มันก็ถ้า นี่มันก็จะทำให้แฉะมาก น้ำก็อาบให้ได้ไม่เยอะ อะไรจะกินอีกบ่อ่ะ เอาเข้าปากเอาเข้าปากเออ เอาเข้าปาก นั่นแหละเอาเข้าปากตัวเองเลย เอาเข้าปากดิอืม เดี๋ยวเปียกแฉะ เออ เนี่ยขาดนะครับนี่ไม่ใช่ไม่ขาดเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ก็จะแตกเลยครับนี่ เนี่ยเห็นไหม ก็จะแตกเนี่ยแตกเลย เขาจะกัดตรงปลายอ่ะ แตก งวดแรกไม่กัดนะครับมากัดเอาช่วงหลังนี่แหละ ถนัดกัดสายมาก นี่คือความถนัดเนาะก็เลยอยากจะทดสอบให้ดูนะครับว่า ตูลูเขาจะถนัดแบบไหนจริงๆแล้วเขาก็ยังถนัดดูดที่ปากอยู่เหมือนเดิม ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่รักและเมตตาตูลูนะครับ แล้วก็ช้างทุกเชือกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย